สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดพยากรณ์ดาวพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ต้องบอกว่าพระเสาร์เนี่ยขยับย้ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน พระเสาร์จะเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ต้องบอกว่าการดูว่าพระเสาร์เข้าสู่ภพเรือนนี้แล้วได้ผลลัพธ์อย่างไรเราต้องไปตามดาวพฤหัส ซึ่งพฤหัสเนี่ยตลอดช่วงที่พระเสาร์อยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยจะทำการโยกย้ายหลายครั้งนะคะ เจ้าตาตามแอดมินไปฟังในแต่ละช่วงนะคะของ พฤหัส อาจจะทำนายเป็นช่วงของดาวพฤหัสช่วงแรกเนี่ย สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นทั้งเจ้าเรือนตนุ ซึ่งหมายถึงตัวตนชีวิตการตัดสินใจ เป็นเจ้าเรือนการเงินของเจ้าตาด้วยนะคะ ก็แฝงเรือนกัน ก็หมายถึงเงินรายได้ความมั่นคงคำพูด ย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพเรือนสหัชชะ แสดงว่าชีวิตของมังกรเนี่ย มันจะกระทบกับดาวใหญ่อย่างพระเสาร์ พระเสาร์เข้ามากระทบชีวิตของมังกรเนี่ย เพราะพระเสาร์เป็นดาวใหญ่และเป็นดาวประจำตัว เป็นดาววาสนาของคุณ ทำให้ชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้จะเปลี่ยนฐานอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ เมื่อตนุไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะ แปลว่าตอนนี้เจ้าชะตาจะไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป ชีวิตจะถูกดึงไปผูกไว้กับพี่น้อง เพื่อนฝูง บริวารใกล้ตัว การพูด การติดต่อสังคมคนรอบข้างนะ คนมังกรจะ introvert ไม่ได้อีกแล้ว ตัวตนของเจ้าชะตาต่อไปนี้จะถูกกำหนดด้วยผู้คนการเดินทางและสังคมรอบข้าง ไม่ใช่ด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียวอีกแล้วนะคะ คุณต้องออกมาสู่สังคม ขณะเดียวกันพระเสาร์ยังเป็นเจ้าเรือนการเงิน เมื่อเข้าไปอยู่ภพเรือนสหัชชะเนี่ย แปลว่าเงินและความมั่นคงก็จะมาจากการออกจากความ ออกจากตัวตนน่ะ ออกจากกรอบของเจ้าชะตาเนี่ย ไปพูดไปคุยไปเจรจาไปแลกเปลี่ยนไปทำสัญญาและไปมี connection หรือมีเครือข่าย เพราะฉะนั้นลัคนาราศีมังกร คุณไม่พูดไม่ได้ คุณไม่ขยับไม่ได้ คุณไม่เข้าสังคมไม่ได้ รายได้จะไม่เดิน เนี่ยเป็นโครงสร้างหลักของพระเสาร์ ทีนี้เหมือนแอดบอกอะ เมื่อดาวที่มาทำหน้าที่นี้คือดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ เสาร์ในฐานะเจ้าเรือนตน ทำให้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ต้องรับภาระจากคนรอบๆและเสาร์ในฐานะเจ้าเรือนกดุมภะทำให้เรื่องเงินผูกกับความรับผิดชอบระยะยาว เสาเข้าเรือนสหัชชะตามตำราจึงแปลว่าเพื่อน สังคมรอบข้าง กลายเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเป็นภาระ คำพูดการเจรจากลายเป็นการกระทำ ที่ต้องรับผิดชอบ เครือข่ายกลายเป็นบททดสอบ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นไงคุณต้องเลือกให้ดี ถ้าคุณเลือกคบคนผิดคุณจะเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินเสียชื่อเสียเสียงแต่ถ้าคุณเลือกถูกเสาครั้งนี้จะให้ผล โดยเฉพาะคนที่วงรอบตรงกับการให้ผลถึงจังหวะถึงวงรอบ ก็จะเกิดความมั่นคงระยะยาว ไม่มีทางลัด ไม่มีโชคฟุกสำหรับพระเสาร์ ทุกอย่างต้องแลกด้วยความตั้งใจอดทนวินัยนะคะ ราศีมีนซึ่งเป็นภพที่พระเสาร์เข้ามีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน ดังนั้นผลดีหรือร้ายของเสาดวงเนี้ยเราต้องไปดูที่พฤหัสเป็นตัวชี้ขาดเหมือนที่แอดบอกในตอนแรก ตามหลักโหรเรียกว่าเสาเนี่ยเข้าไปในเรือนสหัชชะได้เกณฑ์คู่พระคู่โจร นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้พฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะไปทางพระคือความรู้ความถูกต้องกติกาศีลธรรม การเจรจาตรงไปตรงมาโปร่งใส เสาจะให้ผลเป็นเครือข่ายที่มั่นคง เงินที่มาจากพระเสาร์มันจะเป็นเงินที่ได้ช้าแต่ยั่งยืน ชื่อเสียงที่มาจากพระเสาร์จะเป็นชื่อเสียงที่หนักแน่นมีคนเชื่อถือ แต่ถ้าเกิดคุณใช้พระฤหัสในทางโจร ฉลาดเฉลียวปกปิดนะคะ มันจะเกิดช่องโหว่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดบังทางลัดผลประโยชน์สีเทา คราวนี้แหละเสาร์จะเป็นดาวโทษทุกข์ นะคะ เป็นหนี้เป็นคดีเป็นปัญหากับคนใกล้ตัว แบบหนีไม่พ้นด้วย เพราะว่าเสาร์ทับอยู่ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงเปิดดวง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงปลายพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นช่วงที่เสาเริ่มจัดระเบียบชีวิต มังกรจะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าใครควรอยู่ กับเขา ใครที่เราควรถอย ใครคุยแล้วเส้นทางทางการเงินมันเดินหน้า และใครคุยแล้วเราต้องไปแบกชีวิตกับเขา มันไม่ใช่ช่วงสบายใจ แต่เป็นช่วงพิจารณา เป็นช่วงวางรากฐาน ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ได้ ทุกๆช่วงจะเบาขึ้น ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ไปตกอยู่ในเรือนเมถุนในช่วงแรกนะคะ ไปตกอยู่ในเรือนเมถุนในช่วงแรก เพราะฉะนั้น พฤหัสในเมถุนเป็นตำแหน่งที่คุณต้องระวังคำพูดเอกสารและรายละเอียด เพราะเมถุนเป็นราศีของถ้อยคำ การเขียน การสื่อสาร เมื่อพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งกฎหมายความรู้ข้อตกลงความหนักแน่น ไปอยู่ในภพเรือนอริ เป็นปลาอุจวิราช หมายถึงต้องระมัดระวังว่าเอกสารจะมีช่องโหว่ สัญญาจะมีจุดให้โต้แย้ง คำพูดถูกตีความผิด แล้วมันถอยหลังด้วย แสดงว่าเป็นเรื่องเก่าที่วนกลับมา เสาในภพเรือนสหัชชะยิ่งทำให้เรื่องพวกนี้ผูกกับชีวิตและการเงินโดยตรง พูดพลาดครั้งเดียวเสียเครดิต เซ็นเอกสารไม่ถูกต้อง อ่านไม่ละเอียดเป็นภาระผูกพันระยะยาว เพราะนั้นเป็นไงคะ ต้องระวัง ดังนั้นในช่วงกุมภาพันธ์ จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แอดต้องเตือนว่าอย่ารีบตกลง อย่าเชื่อคำพูดลอยๆ อย่ามองข้ามเอกสาร แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะยังไม่ได้ให้คุณคุณเต็มที่ เสาจะใช้เรื่องเอกสารคำพูดข้อพิพาท เล็กๆเป็นบทเรียน ใครที่รอบคอบ ตรวจซ้ำ พูดให้น้อย ต่อยให้หนัก ทำให้จริง เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย จะผ่านช่วงนี้ไปได้โดยไม่เกิดความเสียหาย แต่ใครที่ประมาทและคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก มันจะลากยาวไปตามช่วงต่างๆนะคะ ช่วงที่สองนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมเนี่ย ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ เครือข่ายการคบหาสมาคม หรือเรื่องของเบื้องหลังเนี่ย ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพเรือนปัตตนิและได้ตำแหน่งมหาอุด เมื่อเจ้าเรือนของภพที่พระเสาร์ ไปสถิตอยู่ได้ตำแหน่งสูงสุดตรงนี้ ถือว่า เป็นช่วงที่ เริ่มยกชีวิตและการเงินของเจ้าชะตาขึ้นมานะคะ มันเริ่มจะเปลี่ยนรูปจากภาระเป็นโอกาส ในเชิงธุรกิจและหุ้นส่วนช่วงนี้อาจจะหมายถึงเจ้าชะตาได้คู่ค้าหรือหุ้นส่วนที่มีศักยภาพจริง เช่น จากเดิมทำงานคนเดียวหรือร่วมงานแบบไม่เป็นทางการ ก็จะมีการชวนมาทำธุรกิจร่วมกันจริงจัง บางครั้งอาจจะมีการตั้งบริษัทแบ่งหุ้นเซ็นสัญญาที่เป็นรูปธรรม ลูกค้ารายใหญ่หรือผู้มีอำนาจตัดสินใจอาจจะเข้ามาโดยตรงไม่ผ่านคนกลาง และเพราะว่าพฤหัสเนี่ย เป็นเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ภพเรือนปัตตนิแปลว่าเครือข่ายอาจจะถูกคัดเลือกคนสำคัญแค่ไม่กี่คน จะเป็นคู่ครองจะเป็นหุ้นส่วนจะเป็นคนที่ทำงานด้วยเนี่ยถูกคัดนะคะ แล้วคนสำคัญที่ไม่กี่คนเนี่ยจะพาคุณไปไกลได้ แต่พระเสาร์ยังคุมเกมการเงินและตัวตนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณแบ่งผลประโยชน์ไม่ชัด หรือยอมตามใจเขาเพราะเกรงใจในระยะยาวเนี่ยจะเสียเปรียบมากกว่าได้กำไรนะคะ ในด้านคู่ครองหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวช่วงนี้อาจหมายถึงคู่ที่คบกันมานาน แต่ยังไม่ได้ตกลงกันทางอนาคต เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะถูกบังคับให้คุยจริงจังแหละ เรื่องการใช้ชีวิตร่วมกัน เรื่องการเงินในครอบครัว เรื่องบทบาทหน้าที่ บางคู่ตัดสินใจแต่งงาน บางคู่สร้างฐานะมั่นคงเพิ่มขึ้น บางคู่เห็นชัดว่าถ้าช่วงระยะเวลานี้คุยกันแล้วไม่ปรับโครงสร้างความสำคัญคือไม่ทำให้มันดีอ่าเขาเรียกว่าปรับทุกข์ปรับสุขหรือว่า บอกข้อดีข้อด้อยต่อกันเนี่ยเพื่อให้ปรับตัวเข้าหากันและปรับไม่ได้ก็ไม่ไปต่อนะคะ จังหวะนี้มันแรง พระเสาร์เจ้าเรือนตนุกระดุมพระยังอยู่สหัชชะใช่ไหม ความรักในช่วงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องใจ แต่มันเป็นเรื่องของความหนักแน่น ความรับผิดชอบ ความมั่นคง ในส่วนของคนที่ทำงานประจำหรือทำงานร่วมกับคนอื่น ช่วงนี้อาจหมายถึงการได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้ใหญ่ หรือทีมงานช่วยผลักดันอย่างจริงจัง เจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้มีโอกาสทำโปรเจกต์ใหญ่ ได้ย้ายไปทำงานที่ต้องประสานกับคนสำคัญโดยตรง แต่ขณะเดียวกันภาระความรับผิดชอบมันก็หนักขึ้น เพราะเสาในสหัชชะเนี่ยจะเตือนว่าคุณต้องสื่อสารให้ชัด ให้ตรง ต้องกำหนดขอบเขตงานให้ชัด ให้ตรง ไม่เช่นนั้นงานของคนอื่นจะกลายมาเป็นภาระของคุณแบกหลังแอ่นเลยนะคะ เพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คนให้โอกาสจริง แต่ไม่ใช่เรื่องฟรี ทุกความสัมพันธ์ต้องมีกรอบ มีข้อตกลง มีความรับผิดชอบร่วมกัน ถ้าคุณใช้พลังของพฤหัสไปในทางความถูกต้อง ความชัดเจนและกติกา ก็จะสร้างฐานฐานะชีวิตการเงินและความมั่นคง แต่ถ้าคุณหลงเชื่อ เพราะคำพูด เพราะความหวังดี หลงตัวเอง หลงคนอื่น ทำไปผิดทิศผิดทาง ทำไปไม่ถูกต้อง พระเสาร์พระพฤหัสเนี่ย ที่เป็นคู่พระคู่โจรจะเปลี่ยนโอกาสนั้นเนี่ย ให้มันย้อนกลับมามีปัญหาของคุณในระยะถัดไป นะคะ แล้วในระยะถัดไปเนี่ยแหละ ต้องบอกว่า ยี่สิบ ตุลา นะคะ จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ดาวพฤหัสอะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงเพื่อนหุ้นส่วน คนทำงานร่วมกัน และเจ้าเรือนวินาศที่หมายถึงความลับภาระที่มองไม่เห็น ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ภพเรือนมรณะ ภพเนี้ย มันเป็นจุดเปลี่ยนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางเรื่องถึงเวลาต้องแตกต้องจบ ต้องเผชิญ แม้พฤหัสจะได้อุจจาภิมุข เป็นคู่มิตรกับพระอาทิตย์ ทำให้ยังมีทางออก ยังมองเห็นทางช่วยพยุง ยังมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ แต่พฤหัสในเรือนแปดเป็นพินทุบาท เพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันจะออกมาในลักษณะของการแตกหัก ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องเก่าที่ถูกซ่อน ถูกผัดวันประกันพรุ่ง ถูกปล่อยผ่าน และกลับมาครั้งนี้แรงกว่าเดิม ในเชิงธุรกิจและการเงินช่วงนี้จะปรากฏเป็นปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วน หรือเงินที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะคะ เช่น บริษัทที่ทำร่วมกันมา เริ่มมีการตรวจบัญชีตรวจภาษี มีคนตั้งคำถามเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ สิ่งที่เคยตกลงกันด้วยวาจา หรือเคยเลื่อนการเคลียร์กันไว้ จะถูกบังคับว่าช่วงระยะเวลานี้เปิดเอกสารมาเปิดตัวเลขนะคะ หนี้ค้างค่าใช้จ่าย อะไรต่างๆที่เคยทำแล้วผ่านมาแล้วไม่ได้ลงบัญชีเนี่ย เพราะอะไร เพราะพระเสาร์ยังเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและอยู่ในสหัชชะด้วย เพราะนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลานี้ถ้าทำเสีย เสียคนด้วยเสียเงินด้วย เสียงานด้วย นะคะ มัน มันต้องแก้ด้วยการพูดตรงๆ ไม่ใช่เลี่ยง หรือไม่จัดการให้คนอื่นจัดการไม่ได้ ช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณมีเรื่องต่างๆที่แอดพูดมา คุณจะต้องเป็นคนจัดการเอง ในกรณีที่ทำธุรกิจครอบครัว หรือมีทรัพย์สินร่วม ช่วงนี้อาจจะหมายถึงการหยิบยกเรื่องมรดก การถือครองทรัพย์ ภาระต่างๆ เข้ามาพูดคุยกันอย่างจริงจัง เรื่องที่เคยหลีกเลี่ยงเพราะเกรงใจกัน จะถูกสถานการณ์บังคับให้คุณต้องคุย เช่น ใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไร ใครดูแลอะไร ใครมีสิทธิ์อะไร เพราะอะไรเสาในเรือนสหัชชะจะบอกชัดว่าถ้าไม่พูดกันให้ชัดตอนนี้ เรื่องจะคาราคาซังและจะสร้างบาดหมางระยะยาวถึงบอกไงมีเรื่องอะไรในช่วงนี้ต้องเคลียร์เลยเพราะมันเป็นมรณะมันต้องตัดจบนะคะในด้านคนทำงานร่วมกันหรือทีมงานช่วงนี้มักจะเป็นจังหวะของความไม่ชัดเจนในหน้าที่ แล้วจะถูกเปิดโปงเช่น งานที่เคยรับปากกันไว้แต่ไม่มีขอบเขตชัดว่าใครควรทำอะไรใครรับผิดชอบอะไรเนี่ยตรงนี้จะกลายมาเป็นปัญหาละเพราะบางคนจะทำงานรับผิดแทนคนอื่นนะคะหรือถูกโยนภาระมาให้แบบเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นพระเสาร์ก็ยังย้ำว่าเฮ้ยนี่เป็นนี่เป็นเรื่องนะที่ต้องกล้าปฏิเสธและกำหนดเส้นนะไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับแบบเลี่ยงไม่ได้มันต้องได้พูดคุยว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยทำแทนรับผิดชอบแทนตอบแทนคืออะไรหรือไม่ทำหน้าที่ใครหน้าที่มันก็ต้องพูดกันตอนนี้ในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวช่วงนี้อาจจะหมายถึงคู่ที่มีเรื่องเงินเรื่องหนี้หรือภาระชีวิตที่แบบ มีมีปัญหากันแล้วไม่คุยกันตรงๆอ่ะเนี่ยช่วงจังหวะเนี้ยดาวจะบีบให้คุณเผชิญหน้าบางคู่ต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อ ด้วยความรับผิดชอบร่วมกันจริงไหมบางคู่เรื่องจบเพราะภาระแบกไม่ไหว การแตกหักครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องอารมณ์เจ้าชะตามีสตินะคะแล้วก็มองเห็นเป็นโครงสร้างชีวิตที่จะต้องมานั่งพูดคุยกันจริงๆเพราะฉะนั้นตามหลักโหรเนี่ยเสาในสหัสชะไปเจอพระฤหัสในมรณะมันแปลว่าช่วงนี้คุณหนีไม่ได้แต่คุณแก้ไขได้เจ้าชะตาต้องกล้าเปิดปัญหานะมันเป็นช่วงเปิดปัญหาท้าชนคุยตรงรับความจริง รับผิดชอบไปตามส่วน คนจริงจบจริงและจะกลายเป็นฐานที่แข็งแรงขึ้นแต่ถ้าคุณเลี่ยงพยายามเงียบซุกไว้ใต้พรมหวังให้เวลามันผ่านไปช่วยแก้ไม่หรอกค่ะ ในครั้งนี้พฤหัสมันจะถอยหน้าถอยหลังมันจะเข้าเรือนมรณะอยู่นั่นแหละและทุกครั้งที่เข้ามามันจะหนักกว่าเดิมเพราะนั้นจัดการให้ถูกต้องไปตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะต่อไปช่วงที่สี่ ช่วงที่สี่เนี่ย ดาวพฤหัสอ่ะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัสชาเนี่ยพักองศาและถอยกลับสู่ภพเรือนกรกฎ นะคะ เป็นการถอยที่เข้าสู่เรือนมหาอุด ก็ต้องบอกว่า จังหวะนี้เรียกว่าย้อนรอยกรรมละ เพราะภพปัตตนิคือเรือนของคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคนที่คุณผูกชีวิตหรือผลประโยชน์เข้าด้วยกันนะคะถ้าคุณไม่มีคู่ก็คนนี้แหละที่คุณที่ทำผลประโยชน์ด้วยกัน พฤหัส เจ้าเรือนสหัสชะกลับมาอยู่ภพเรือนนี้แปลว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการร่วมมือการคบหาการทำงานเป็นทีมจะถูกดึงกลับมาเจรจาใหม่ในฐานะความสัมพันธ์ที่จริงจังกว่าเดิม ตัวอย่างเช่นถ้าในในในทางการทำงานเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจที่เคยคุยกันไว้แต่ยังไม่ตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรหรือเคยแบบ แยกทางกันไปแล้ว เพราะเห็นต่างกันน่ะในเรื่องผลประโยชน์ ช่วงนี้จะกลับมาคุยกันใหม่ อาจจะร่วมกันตั้งบริษัทใหม่ อาจจะพูดคุยกันว่าเฮ้ยเราคราวนี้เราแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเลย หรือเป็นจังหวะที่คุณกลับมาคุยกันทำสัญญาที่รัดกุมกว่าเดิม นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าพระเสาร์เป็นทั้งตนุและกดุมภะ อยู่ในเรือนสหัชชะทำให้บทเรียนเดิมเรื่องการคบคนและการเงิน ยังเดินหน้าต่อ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเรียนรู้มา ใครที่เคยพลาดเพราะไว้ใจเกินไปรอบนี้คุณต้องไม่ยอม ให้มันซ้ำรอยเดิม ในส่วนของความสัมพันธ์ส่วนตัวพวกคู่ครองอ่ะ มันน่าจะหมายถึงคู่ที่เคยมีปัญหาเพราะว่าพูดกันไม่ชัด ตกลงเรื่องเงินเรื่องบทบาทในครอบครัวไม่ชัด พฤหัสพักเนี่ยจะเป็นจังหวะที่คุณกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องอนาคตเรื่องหน้าที่เรื่องความมั่นคง บางคู่ ที่คบกันมานานยังไม่ได้แต่ง อาจจะตกลงแต่งหรือไม่ได้แต่งอะแต่อ่ะคราวนี้เราจะอยู่จริงจังวางแผนชีวิตร่วมกันแล้ว แต่บางคู่การย้อนรอยแบบนี้แปลว่า พูดคุยกันแล้วตัดสินใจแยกทางชัดเจนไม่ต้องแบกภาระต่อกันอีกก็ได้ มันเป็นไปได้ นะคะ เพราะเสาในสหัชชะคู่พระคู่โจรเนี่ยเขาไม่ยอมให้ความสัมพันธ์คลุมเครือแน่นอนนะคะส่วนคนที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยไม่ใช่หุ้นส่วนโดยตรงอ่ะเช่นเป็นคู่สัญญาฟรีแลนซ์ทีมงานหรือผู้ร่วมโครงการช่วงนี้คุณจะเห็นชัดเลยว่าคุณจะทำกับใครต่อ คุณจะหยุดทำกับใคร การทำงานที่คุณเคยทำงานแล้วมันแบบมันมีช่องโหว่อะช่วงระยะเวลานี้จะถูกปรับจะถูกอุดนะคะ การทำงานที่ไม่เคยมีกรอบขอบเขตอะจะมาตอนไหนจะกลับตอนไหนไม่เคยบอกตอนนี้มีขอบเขตละ นะคะต้องกลับไปพูดกลับไปคุยนะคะแล้วก็มอบหมายความรับผิดชอบไม่ว่าจะตัวคุณหรือว่าคนที่ร่วมงานด้วย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าคุณผ่านบทเรียนจากช่วงก่อนแล้วคุณกลับมาเรียนรู้แล้วคุณใช้จังหวะนี้แหละจังหวะที่ดาวถอยอะสร้างความมั่นคงในระยะยาวอะ ถ้าคุณทำอะคุณปังนะแต่ถ้าคุณหลีกเลี่ยงคุณ งุบงิบงุบงิบพูดไม่ชัดเจนไม่กล้าพูดเกรงใจ พระเสาร์จะบังคับคุณน่ะให้เลือกทางใดทางหนึ่งจะแตกหักหรือจะไปต่อ นะคะเพราะฉะนั้นจังหวะพฤหัสพักกับปัตตานีครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการคืนดีอย่างเดียวนะแต่มันหมายถึงเจ้าชะตาจะไปจัดระเบียบความสัมพันธ์ทุกประเภทตั้งแต่คู่ครองหุ้นส่วนคนทำงานร่วมด้วยเพื่อให้สิ่งที่จากนี้ต่อไปอ่ะมันมั่นคงแล้วไปต่อได้ อย่างบางคนนะเป็นคู่ครองกันนะโอ้โหทะเลาะกันบ้านแตกบ้านหักเลยแต่พอบอกว่าเฮ้ยเราถอยกลับไปเป็นเพื่อนกันเราหย่ากันเป็นเพื่อนกันกลับกลายเป็นว่ามันไปต่อได้จริงแล้วไม่ได้หลุดหายกันไปจากชีวิตด้วยนะคะ ช่วงต่อไป ยี่สิบสามมิถุนาสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบถึงสิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ดาวเดินหน้า เดินหน้าครั้งนี้กลับไปสู่ราศีสิงห์ เห็นไหมแอดบอก มันกลับไปกลับมาตั้งสามรอบ เพราะฉะนั้นมรณะครั้งแรกทำให้เสร็จนะ เพราะมันเป็นพินทุบาทนะ มังกรเนี่ยเจอพินทุบาทสามครั้ง แต่ไม่ต้องใจเสีย เราค่อยๆแกะดาวไป เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม มิถุนาเป็นต้นไป ดาวพฤหัสนะคะ ย้ายไปราศีสิงห์เป็นรอบที่สอง แม้ตำแหน่งเนี่ยที่แอดบอกอ่ะเป็นอุจจาภิมุขเป็นคู่มิตรกับอาทิตย์อ่ะแต่มันเป็นพินทุบาทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเรื่องเดิมมันยังไม่จบจริง ภพมรณะมันเป็นภพที่เป็นจุดเปลี่ยน เป็นภาระซ่อนเร้น เป็นหนี้กรรม เป็นวิบาก เป็นเหตุบังคับให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ เพราะนั้นเมื่อเจ้าเรือนสหัชชะ เจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนมรณะ แปลว่ามันต้องจบ แต่จะจบจริงไหมล่ะ มันแปลว่าอะไร ความสัมพันธ์กับเงินคน ความสัมพันธ์ต่างๆที่กับผู้คน เงินที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น ข้อตกลงที่เคยคิดว่าเคลียร์เนี่ย มันเคลียร์จริงไหม ถ้ามันเคลียร์ไม่จริงเนี่ย มันต้องกลับไปเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง เสายังอยู่ในเรือนตนุ เอ่อ เสายังอยู่ในสหัชชะนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ ไอ้ปัญหาเนี้ย สหัชชะแปลว่าเรื่องรอบตัว แปลว่าสังคมมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะฉะนั้นมันต้องคุย ไม่ว่าปัญหาจะเกิดในช่วงระยะเวลาเนี้ย ก็ต้องคุย ต้องรับผิดชอบ ต้องตัดนะคะ หากเจ้าชะตายังเป็นคนเกรงใจ ปล่อยให้คนอื่นชี้นำ ยังใจอ่อน คุณจะเสียเปรียบทั้งเงินและอำนาจในการตัดสินใจ แต่ถ้าคุณกล้าพูดตรงๆ กล้ากำหนดกรอบขอบเขต กล้าปิดจบเสา ก็จะถือว่าคุณผ่านบทเรียนและ ช่วงเนี้ย เลยบอกว่าช่วงเข้ามรณะครั้งที่สองเนี่ย ต้องเด็ดขาดนะ ไม่ใช่เพราะอยากแข็งนะ แต่เพราะคุณจำเป็นต้องแข็งแกร่ง ถ้าคุณไม่แข็งแกร่งไอ้ภาระที่มันแบบวนกลับมาตอนช่วงมรณะเหตุการณ์ต่างๆ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในมรณะเนี่ย ยืดเยื้อไปอีก หลายรอบนะคะ ช่วงต่อไป สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ดาวเดินหน้า พฤหัสเดินหน้านะคะ เข้าสู่ ขออภัย สีผิด เข้าสู่เรือนสุภะ แม้จะได้ตำแหน่งเป็นประนะคะ แต่ภพสุภะคือเรือนของความก้าวหน้า ความสงบ การเดินทางไกลนะคะ แล้วเป็นธนูเกณฑ์ อุดมเกณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นผลดีของเจ้าชะตาจะมีลักษณะเรียบเรียบยั่งยืน มันไม่ดีไม่เด่นอย่างที่คนอื่นมอง แต่มันเป็นความสุขของเจ้าชะตานะคะ คนอื่นอาจจะมองว่า อุ๊ย ทำไมกลับมาอยู่บ้านน่ะ เงินเดือนน้อยลงอะไรประมาณนี้ สมมติแอดยกตัวอย่างนะ แต่เจ้าชะตาแบบโคตรพีคเลย โคตรมีความสุขชีวิตเป็นอิสระ อิสระทางการเงิน ถึงจะได้เงินน้อยแต่เป็นอิสระมากไม่ต้องไปขึ้นกับใครคนอื่นมองเป็นประแต่คุณรู้สึกมันอุดมเกณฑ์มันดีมันราบรื่นมันเรียบเรียบแต่มันมั่นคงอ่ะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้คือความชอบของคุณไม่เหมือนกับคนอื่นคนอื่นมองไม่ดีแต่คุณโคตรดีอ่ะเพราะมันเป็นธนูเกณฑ์และเป็นอุดมเกณฑ์นะคะทีนี้เนี่ยมังกรเนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี้ย สิบสี่พฤศจิกาถึงสิบหกมีนาเจ็ดหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้สึกชีวิตเบาสบาย แล้วความสัมพันธ์ต่างๆที่เหลืออยู่ของคุณเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคัดกรองคนมาแล้ว เงินทองมันไม่หวือหวาเหมือนช่วงมหาอุดแต่ไม่มีภาระบางคนอาจจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินในช่วงจังหวะดาวเข้ามรณะด้วยนะแม้อาจจะไม่พูดถึงมันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น เสาในสหัชชะทำงานอยู่หมายถึงอะไรในช่วงระยะเวลาที่เสาในสหัชชะทำงานและพฤหัสเจ้าเรือนมาอยู่ในสุภะแปลว่าเจ้าชะตาเลือกแล้วเลือกคบเลือกคุยเลือกทำ และเลือกทำในเรือนสุภะเนี่ยแปลว่าเลือกทำก่อกรรมดีนะไม่สร้างกรรมชั่วช่วงนี้เหมาะกับการวางแผนระยะยาวการเรียนรู้เพิ่มเติมการปรับวิธีคิดเพราะพฤหัสสุภะจะให้ปัญญามากกว่าผลลัพธ์ที่เร็วมันเหมือนกับคุณต้องเรียนรู้คุณต้องต่อยอดอะและมันเหมือนกับทิศทางชีวิตคุณนิ่งขึ้นมีสมาธิขึ้นมองเห็นช่องทางชัดขึ้นแต่ไม่ไปตามโลกไม่หลงไม่โลภไม่หลงนึกออกไหมมีทิศทางที่นิ่งและนิ่งและชัดเจนขึ้น ทีนี้ในช่วงสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่า มันพักองศาถอยเข้าสู่ภพเรือนมรณะอีกนะคะก็คือช่วงสิบหกมีนาเป็นต้นไปจนกระทั่งพระเสาร์ถอยจนกระทั่งพระเสาร์กระโดดออกจากเรือนสหัชชะไปสู่ภพเรือนพันธุเพราะฉะนั้นแอดจะทำนายถึงแค่สิบสองเมษายนซึ่งต้องบอกว่าในจังหวะนั้นเนี่ย พฤหัสถอยอีกแล้วจ้า นะคะเพราะฉะนั้นมังกรเนี่ยเจอมรณะถึงสามครั้งแต่เจอรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นมรณะหนึ่งมรณะสองคุณยังเคลียร์ไม่ได้คุณต้องมาเคลียร์ครั้งนี้ให้ได้แสดงว่ามันมีเรื่องเก่าบางเรื่องที่มันไม่จบไม่สิ้น นะคะแต่ถ้าในทิศทางที่ดีคืออะไร ในทิศทางที่ดีก็คือเจ้าชะตาเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบไม่มีใครมาทำอะไรได้เพราะว่าพฤหัสของคุณเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกรอบนะลัคนาราศีมังกรที่ดาวพฤหัสของคุณตกมรณะสิ่งที่อาจจะบอกอ่ะก็คือเก็บเนื้อเก็บตัว อยู่นิ่งๆไม่ออกหน้าออกตาไม่ประมาทบอกเลยว่าแม้จะเป็น เป็นพฤหัสที่อยู่ในเรือนมรณะก็ตามอ่ะ แต่เจ้าชะตาก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ อ่าช่วงระยะเวลาเนี้ย เจ้าชะตาจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้หมดนะ ถึงแม้ทุกเรื่องจะมีปัญหาแต่ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนมรณะยังไงก็แก้ปัญหาได้ อ่ะ เรามาว่าว่า สิบหก มีนาจนถึง สิบสอง เมษายนแล้ว พระเสาร์ออกจากสหัสชะเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยเป็นสัญญาณที่ว่า ก่อนเปลี่ยนฉาก มันจะดึงเรื่องค้างคาเก่าๆทุกเรื่องเข้ามา ภาระทางใจที่ติดขัดทุกเรื่องเข้ามา มันไม่สามารถผัดผ่อนได้อีกแล้ว เพราะว่าเสาในเรือนสหัสชะกำลังจะกระโดดเข้าสู่ภพเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงไม่ใช่ช่วงสร้างใหม่ แต่เป็นช่วงที่ใครมีเรื่องค้างกับใครพูดให้จบ ใครมีภาระการเงินหรือข้อตกลงไม่ชัด เคลียร์ให้จบ ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ เมื่อพระเสาร์ย้ายออกจากวัฏจักรเนี้ย ย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุชีวิตจะเข้าสู่ช่วงของความมั่นคงกว่าที่ผ่านมา แต่ถ้าคุณไม่จบในช่วงนี้มันเป็นภาระยาวนะ แต่แอดว่าจบ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตเลย เพราะพฤหัสของคุณเดินหน้าถอยหลังอยู่ในเรือนมรณะตลอดนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ย แอดถือว่าเป็นสัญญาณเตือนปิดบัญชีเลย ในสิ่งที่ค้างคา จุดเดิมที่เคยเจ็บนะคะ เจ็บแค่ไหนในช่วงระยะเวลานี้ต้องเอาออกมาเคลียร์ก่อนที่พระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุและกดุมภะจะย้ายฉากใหญ่ไปพันธุนะคะการวนกลับมาหาภพมรณะเนี่ยมันย้ำชัดว่าชีวิตคุณมันจะมีเรื่องที่จะต้องปะทุกลับมาเป็นเรื่องเก่า และต้องจบเดี๋ยวนี้ เรื่องเหล่านี้มักจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ผูกพันกันลึกซึ้ง ไม่ว่าจะหุ้นส่วนที่ยังค้างผลประโยชน์ต่อกัน คู่ครองคนรักที่มีภาระทางใจหรือการเงิน หรือว่าคำพูดคำสัญญาต่อกัน คนในครอบครัวที่ยังมีเรื่องต้องสะสางเช่นหนี้ มรดก ค่าใช้จ่าย ความรับผิดชอบที่ค้างคาต่อกันในเชิงธุรกิจช่วงนี้อาจหมายถึงเรื่องที่ต้องปิดบัญชีปิดสัญญานะคะ แยกทางไปเพื่อจะเกิดการเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จที่มันคือมันไปต่อกันไม่ได้แล้วอะนะคะ เงินที่ยังไม่เคลียร์ ข้อตกลงที่ยังไม่ลงลายลักษณ์อักษร ภาระที่แบกแทนกันมานาน ช่วงระยะเวลานี้ต้องตัดจบนะคะ บางคนเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้จะไม่ยอมแบกภาระต่อจากคนอื่นเลย เพราะว่าดาวเสาร์เขาเรียกว่าดาวใหญ่จะกระโดดถีบเพื่อที่จะเข้าสู่ภพเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นเนี่ยแตกเป็นแตกหักเป็นหักในช่วงระยะเวลานี้ ด้านความสัมพันธ์ส่วนตัว ช่วงนี้จะพูดความจริงทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อทะเลาะแต่เปิดใจแล้วจ้านะคะ คู่ที่ยังมีเยื่อใยแต่สามารถไปต่อได้ คุณจะเห็นแทบจะเหมือนควักหัวใจออกมาคุยกัน ต้องตัดสินใจกันให้เด็ดขาดแหละ บางคู่ที่จะไปต่อเคลียร์เรื่องเงินความรับผิดชอบบทบาทชีวิต ไม่อย่างนั้นเป็นภาระทางใจ สำหรับคนที่ไปต่อไม่ได้ เคลียร์กันเสร็จแยกย้ายนะ เพราะว่ามัน มัน มันเหมือนกับต้องกลับมาคุยเรื่องเดิม เรื่องเดิม เรื่องเดิมอยู่เงี้ย สำหรับคนทำงานร่วมกันหรือทีมงาน ช่วงนี้ก็ต้องแยกหน้าที่แยกงาน จบความร่วมมือที่มัน มันดูไม่สมดุลน่ะ บางคนแบบรับผิดชอบน้อย บางคนรับผิดชอบมาก บางคนถูกเอาเปรียบเงี้ยนะ งานที่มันต้องถูกกำหนดเส้น ใครทำใครรับผิดชอบนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องกลับมาพูดกันใหม่ ช่วงนี้สำหรับแอดไม่ใช่ช่วงซ่อมแบบเดิมๆ เพราะมันเป็นช่วงท้ายแปลว่าต้องตัดนะคะ เป็นช่วงที่จะปล่อยมือละ และกล้าพูด กล้าทำ กล้ารับผลการตัดสินใจ ต้องบอกว่าพอพระเสาร์เดินมาจนถึงเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ภพเรือนสุภะและปลอดโปร่งโล่งใจเนี่ย คุณย้อนกลับไปที่ทิศทางเดิม ตั้งแต่พระเสาร์เข้าในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แอดบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะรู้สึกว่าตัวเองอะเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของตัวเอง การเงินของตัวเองมันชัดเจนนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันเป็นดวงชะตาที่จะอยู่รอด เพราะคุณเลือกสังคม เลือกคบคน เลือกทำทิศทางให้ถูกต้อง และบอกเลยว่าจะพลาดทันที หรือมีปัญหาทันที เพราะว่ามันตกเรือนมรณะบ่อยเห็นไหม ทุกครั้งที่คุณเลือกเดินทางลัด คุณต้องกลับไปแก้ กลับไปแก้ กลับไปแก้ มันไม่มีเรื่องของการเดินหน้า เพราะฉะนั้นพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีมังกรไม่ใช่โชคฟุก แต่เป็นเรื่องของความหนักแน่น ความมั่นคง พอคุณเดินผ่านภพเรือนต่างๆ พวกนี้ที่แอดบอกอ่ะ โดยที่พระเสาร์อยู่ในเรือนของคำพูดการเจรจาสัญญาเอกสารเนี่ย คุณจะเติบโตขึ้นทั้งความคิด ความมั่นคง อำนาจ การตัดสินใจ แอดมินเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร เจริญรุ่งเรือง เดินผ่านทุกภพของพฤหัสไปได้อย่างมั่นคง แก้ไขทุกเรื่องไปได้อย่างสมบูรณ์นะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม การสมัครเป็นสมาชิกช่องและเพจวันนี้มีเรื่องเล่า การส่ง Super Thanks การกดถูกใจ การกดแชร์ การกดติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ